เปิดไฟครับ F15 เรียบร้อยผ่าน F16 F12 เต่าทอง มีดนตรีพร้อมครับวันนี้มีดนตรีแห่ บินไปตีกองไป
อะไรอ่ะพี่
ไป คุณบินลพบุรี จิตร่วมทีมงานชัชตลาดไทครับ โชว์ F15 เปิดไฟครับ ไว้บินหน้าพอมา บินหน้าบินต่อหน้าชัชตลาดไทครับวันนี้ ตามไม่ทันตามไม่ทันตามไม่ทันนะช้าๆกลัวตามไม่ทัน ลงนะลงหน้าพี่ชัดเลยนะตามมาเฮียตามมาตามมาลงครับลงครับ ลงนะครับทันไหมทันไหมโอเค พี่ชัดยังหลบลูกว่า หลังๆยังหลบเลยครับ
ข้างหลังยังหลบ
โอเคตามได้ครับ ชัชตลาดไทยวันนี้ชัชตลาดไทเยี่ยมชมตุ่นบินลพบุรี
ที่แกเนี่ยก็ของพี่เขาแกน่ะ พี่ไม่เคยไปเขา
ครับวันนี้ ชัชตลาดไทเดินชมตลาดและเยี่ยมชมสนามบินตุ่นบินลพบุรีครับ